บรรยากาศนะครับ คืนวันที่ 1 มกราคม 2569 ครับผม เปิดศักราชมาครับผม มื้อนี้ลมบนดีคักครับ อยู่นาบ่าวพีทคนสกลนะครับ เอาว่าวตัวนี้มาขึ้นแล้วครับเมื่อกี้นี้ แต่ว่าบ่ไหวนะครับ ต้องเอาลงเนื่องจากว่าเป็นว่าวสายเบานะครับ ปีกกูบ่สู้ครับผม ข้างบนลมแฮงอีกครับผม ตอนนี้ก็เลยเอาว่าวอีกตัวหนึ่งขึ้นนะครับ ตัวว่าวที่ติดไฟ เดี๋ยวให้ FC ได้เบิ่งครับ โอ้ย ฟังเสียงเสือกครับ FC ครับ นะครับ ใส่เสือก 2 มิลครับตัวนี้นะครับ 2 มิล อันนี้ผูกใส่กับต้นแคไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าวตัวนี้นะครับ เห็นบ่เนาะครับ FC เนาะ โอ้นครับ ติดไฟครับผม ไฟสองระบบครับผม ไฟพลุแล้วก็ไฟรอบดวงนะครับ เป็นวาว 2 เมตรนะครับตัวนี้ โอ้ย นะครับ เป็นสีนี่เลยครับผมเนาะ เอา ถือว่าติดไฟแล้วกันนะครับเนาะ FC นะครับ เอามาขึ้นอยู่นาบ่าวพีทคนสกลนะครับ ลมแฮงอีหลีครับผมนี่ ลมดีคักพุ้นนะ โอ้ สายมากนะครับ เอาครับผม กล้องเฮาสามารถให้ FC ได้เบิ่งได้ส่ำนี้นะครับเนาะ ฟังเสียงลมครับผม โอ้ย สุดยอดเลย เปิดศักราชมาก็มีลมเลยครับผม แต่เราไม่ใส่สนูนะครับผม กลางคืนจะไม่ปล่อยให้เสียงสนู เดี๋ยวมันจะไปรบกวนคนอื่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปีก 160 นะครับ บ่ผิดว่าปีก 160 นะครับ ส่วนสูง 150 นะครับ ก็จะเก็บนะครับผม เก็บแล้วจะปล่อยไว้ตัวเดียวกันตัวนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 2 นะครับผม เพราะว่าจะมีลมมานะครับ กลางวันก็จะเอามาขึ้นอยู่ยัก 3-4 ตัวอยู่นะครับ โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ